ครับทุกคน นี่ของมันกู้กั๋น ของมันจู้กั๋นเนี่ย หน่อไม้ใบขิง และนี่สำคัญตี้ขาดบ่ได้ มะขวง หลายคนบ่ฮู้จักบะขวงคือหยัง บะขวงคือปี่บะแควน รสชาติเผ็ดซ่าเพียนลิ้น <laughs> บางคนก็ฮ้องว่าเด้าลิ้นเหมือนกั๋น นี่ไปกาดนะกว่าจะปะนะครับ เจอเลยสดๆ แบบนี้นะครับ เหมาะขนาดนี้ จะเพียนเหมาะขนาดนี้ ใส่นี่ น้ำปูแซ่หลงอาหารเจ นี่น้ำปูเนื้อเนียนๆ เนี่ย ตลับละนะ กระปุกละ 50 บาทนะครับ อันนี้ใจ๊ไปเกิ่งนึ่งแล้วนะครับ 100 กรัมนะครับ ใผอยากได้นะ ตักแชทมานะครับ นะ ใส่กับยำหน่อ ทำจากงาดำ สาหร่าย แล้วก็ถั่วเน่านะครับ ใผบางคนถามว่าทำมาจากหยังนี่เนาะ บ่ได้ทำมาจากปูแต๊นะ ก่อนอื่นเฮาก็จะมาจี่พริกก่อนนะครับผม เปิ้นว่าสามแก่นเผ็ด เจ็ดแก่นหวาน วันนี้จัดไปเจ็ดแก่นนะครับ <laughs> ก่อนอื่นผมก็จะเอาส้อมจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยก่อนนะ กั๋นมันแตกนะครับ อย่างตี้บอกนะฮะ เวลาจี่พริกนะครับ กว่ามันจะแตกใส่หน้า ถ้ามันแตกใส่แล้วคืออ่องนะครับผม จากนั้นก็เอากะปิมาใส่นะครับ วันนี้ผมใจ๊กะปิยี่ห้อนี้ กะปิเคยเจนะ บ่าเดี่ยวบ่เจละ <laughs> อู้เล่นนะครับ น่าล้ำนะยี่ห้อเนี้ยนะครับ ใผใค่ได้กดในตะกร้านะครับผม นะ แล้วก็หลักงานกับน้ำปูครับ น้ำปูแซ่หลงอาหารเจ ใส่ลงไปนะครับ ใผอยากได้ยังจะบอกให้ตักแชทมานะครับผม ทำมาจากถั่วดำ สาหร่าย แล้วก็ถั่วเน่านะครับ เอาลงไปจี่นะครับ เอาไป ฮ้องว่าจะได เอาไปคั่ว หมอกมันปอหอมนี่ บ่ดีหื้อมันแข็งนักนะ มันจะต๋ำยากนะครับผม นะ หลังจากนั้นก็ตักขึ้นเลยนะครับ นี่ ค่อยๆ ตักขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะเอาแหมประมาณนี้ หมอกมันหอมๆ เนี่ยนะครับผม พริกเฮาก็จี่ต่อไปนะ เอาจ๋นพริกสุกปู้นนะนะครับ จ๋นมันนิ่ม จ๋นมันร่วนปู้นนะ ฮ้องว่าจะได เอาจ๋นมันแบบ เป๋น ฮ้องว่ามันนิ่มๆ มันนวลๆ นะ เออ นั่นตกไปเหียเม็ดนะ นี่เบ้ย แต่มันเป๋นหยัง เก็บขึ้นได้นะ เพราะว่าเต๋าแก๊สเป๋นพื้นที่ตี้ปลอดภัย เชื้อโรคบ่ใก้ มันฮ้อน <laughs> อู้เล่นนะครับ เดี๋ยวมันจะบ่เผ็ดเนี่ย หลังจากนั้นก็ใส่นี่ ปลาร้าแซ่หลงอาหารเจ ข้นนัวแต่ไม่เหม็นนะครับ ขวด 60 บาท ใผใค่ได้ก็ตักแชทมา เอาลงไปปุ๊บก็ปิดไฟเลยนะครับ เนี่ย กระทะมันฮ้อนแล้ว เดี๋ยวมันก็จะแห้งไปคนเดียวของมันนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาพริกตี้เฮาจี่ เอาพริกตี้เฮาคั่วเนี่ยนะ เริ่มมืดแล้วนะ ก็เลยย้ายเข้ามาในบ้าน ยุงก็นักนะครับผม แล้วก็ผงปรุงรสไปนะฮะ 1 จ้อน แล้วก็นี่ตี้สำคัญตี้บอกขาดบ่ได้เลย บะขวงนะครับ ใส่เข้าไปนะ บะขวงดิบเหมาะขนาดเนี่ย ถ้าก๋วยเตี๋ยวผมจะใส่บะขวงแห้งเนาะ มันตึงบ่เผ็ดบ่เพียน เพราะมันไม่มีน้ำมันหอมระเหยเหมือนบะขวงดิบเนาะ จากนั้นก็เอากะปิกับน้ำปูเจนะครับ ตี้เฮาจี่ไว้ตะกี้นะครับ เอามาใส่ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะ อันนี้หน่อไม้ผมแกะแล้วก็ยักเรียบร้อยเนี่ย ยักก็คือทำให้มันเป๋นเส้นนะ ก็ใจ๊ส้อมใจ๊มีด หรือว่าใจ๊ ไม้เสียบลูกชิ้นหยังก็ได้นะครับ นะ ขูดๆๆ มาหื้อมันเป๋นเส้น จากนั้นก็นี่ครับ ใส่ปลาร้าลงไปนะครับ เนี่ย มันก็จะแห้งประมาณเนี้ยนะ ถ้าใผชอบแห้มๆ กว่านี้ก็จุดไฟหื้อมันแห้มๆ มันเหมือนก็ได้ นี่ผมก็ชอบหื้อมันข้นๆ เหนียวๆ ประมาณเนี้ยนะครับผม หมอกน้ำมันระเหยออกไปสักหน้อยสักเกิ่งนี่เนาะ นะครับ แต่ปลาร้าผมก็มันก็ตึงข้นตึงเหนียวอยู่แล้ว ไอ้เต๊อะ อ่ะ นะ ก็หมอกย่างมันหอมมาได้นะครับ จากนั้นก็ตำรวมกั๋นคลุกเคล้านะครับ <laughs> เอาหื้อมันเข้ากั๋นนะ พอมันเข้ากั๋นดีแล้วก็นี่ครับ ใบขิงครับ อย่างตี้บอกครับ มันไปจู้กั๋นนะครับ บ่ตำแล้วนะ นะ หมอกล่มๆ ล่ำๆ เนี่ยนะครับ ตำหมอกหื้ออันหน่อไม้มันยมเนี่ยนะครับผม จากนั้นก็คนๆๆ แล้วก็ตักเข้าใส่เลยนะครับผม ตักเข้าใส่อันจานนะครับ นี่ อย่างตี้บอกครับ กับใบขิงมันตึงจู้ มันตึงเหมาะขนาดนะ ขาดบ่ได้ บางคนมักก้อมก่อ เปิ้นก็ใส่ก้อมก่อนะครับ เป๋นจะใดครับ น่ากิ๋นก่อครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูแซ่หลงอาหารเจนะครับผม จะใดก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ มา ถึงเวลาแล้วก็เอาข้าวนึ่งข้าวกุ้ยนะครับ เหมาะ น้ำลายปุ๊ขนาด มา ยอก มาครับผม กิ๋นข้าวแลงกั๋นครับ นี่ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูเจ นี่ ข้าวนึ่งข้าวกุ้ย คือ นี่ กับใบขิง มันตึงจู้กั๋น เหมาะ พริกกะเหรี่ยง ตึงเผ็ด ตึงเผียน บักขวาง ตะลิ่นดับดับดับ <laughs> บ้านผมเนี่ย บ่กิ๋นบ่ได้เลยนะ บักขวางอะ ยำหน่อไม้ต้องใส่บักขวาง เหมาะ พริกกะเหรี่ยงก็เผ็ดคือ ของมันจู้กั๋น ยุงก็นักโพ เหมาะ เหมาะ เผ็ด เห็นบอกตึงเผ็ดตึงเผ็ดบ่าขวางครับ ใผฮู้จักบ่าขวางลองมาเม้นผ่อละครับ บางคนบ่ฮู้จักนะบ่าขวาง บ่าขวางคือหยัง บ่าขวางมันจะคล้ายๆ บ่าแขว่น แต่กลิ่นมันจะคนละอย่าง แต่มันจะเม็ดใหญ่กว่า รสชาติก็จะเผ็ดซ่าคนละอย่าง ใครอยากได้น้ำปูเจ ย้ำนะฮะ ทำจากงาดำ ถั่วเน่า แล้วก็สาหร่าย เคี่ยวจ๋นไปแห้ง มันจะคล้ายๆ น้ำปูอะ เออ หมายความว่าคล้ายๆ กะปิ แต่สีดำ สาหร่ายมีประโยชน์ มีแคลเซียม หรือใครอยากได้ปลาร้า น้ำปู 50 บาท ปลาร้า 60 บาท สั่งมา แต่บอกก่อนนะครับ ปลาร้าผมบ่ได้ใส่สารกันบูด ขายได้ไปแล้วใส่ตู้เย็นนะครับ มันจะเสียง่าย เปิดแล้วต้องใส่ตู้เย็น หรือไม่เปิดก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ป้องกันไว้ เผ็ด คือ อ่ะ พอใจแล้วก็ขอตั๋วกิ๋นข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ใครอยากได้หยังสั่งมานะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ